ฝากกดไลค์กดแชร์ stream นี้ด้วยครับหรือว่าแบบกดไลค์เพจฟลุ๊คข้าวแกงด้วย
ค่ะ กด กดไลค์กดแชร์กดเชียร์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กดจะเปียร์เท่าไรก็ว่ามาใช่ไหม กดไลค์กดแชร์
อ่าฮะ
กดสแปมกดสแปมไปเลยก็ได้ครับ
<chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้สสแปมไม่ได้
<chuckles> เพจนี้ไร้สาระเกินนะสแปมไปเลย
หมดแล้วเกินแล้วสาระก็เกิน
<chuckles>
ใครอะ
ใครอ่ะ
ใครอะ ใครอะ แนะนำตัวมาเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับผมชื่อ
สเน็ป
สวัสดีครับ มาพี่สเนป
สนุก
ดกดนเร็ว ขาด หนึ่งคน
ผมชื่อสนุก
<laughs> เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ?
ใช่ครับผมชื่อสนุก
อย่างงี้ถ้าถูกต้องเปลี่ยนชื่อเป็นไรอะ?
โหด่านนี้อย่างแย่เลย
โอ้โห
โอ้โฮด่าน
แม่เอ้ย
จริง
ใช่เดี๋ยวมานะติดติดนัดกับพี่
ซ่อมเลย
ครับ
แต่ผมซ่อมเลยซ่อมสามคนด้วยเป็นไง
โอ้โฮด่านนี้เราว่าเราไม่รอดกันแน่เลยอะ
อืม
วิ่งไปตรงไหนก็ทางตัน
ทางตันโคตรเยอะ
จริง
จริง
อ๋อ
ซ่อมสามคนน่ะเครื่องเดียวอะไม่เดียวไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยไง
ใช่เหรอ อ๋อนี่เฮ้ย ๆ ผีมองมาทางสนุกว่ะ เดี๋ยวไปก่อน แม่งมอง อา นี่ไงมันมาทางนี้ กูว่าแล้วแปลก ๆ นะ
ตัวอะไรคุณตัวอะไร
แปลก ๆ นะ แปลก ๆนะ
เสร็จ เสร็จเสร็จหนึ่งเครื่อง
แปลก ๆ นะ ใครจะเอา ใครจะเอา เอาไปให้ ใครจะเอา ใครจะเอา เดี๋ยวเอาไปให้ โอ๊
เอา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 พาไลออน
มึงยืนเฉย ๆ กูวิ่งหามึงเฉย อา เรียบร้อย
เรียบร้อยลาก่อน
แหม มีควงอาวุธด้วยนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เออ ไม่ มัน มันใส่ชุดอะ ไม่รู้อะ มันมีคทา มี ส ไอ้นี่ด้วย ดู ๆ ๆ ดูมัน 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 มันมา ตัวตลก ตัวตลก อย่างหล่อเลยผีอย่าง
มันเป้งเป้งไหม
โอ้ยปากกระบังกระถอนโทเทมอ่ะ
หล่อว่ะ มันมีคาถา มันมีคทาด้วย
โดนไอโดนตีทีเดียวล้มนะตรงเนี้ย
ก็ใช่สิ อืม หัวเราะ โอ้โฮ
แล้วเครื่องปั่นไฟไม่หาอย่างยาก
จริง ด่านเนี้ยเราไม่น่ารอดกันน่ะ
เจอเจอเจอไม่เจอละ
ช่วยด้วยนะ แต่เหมือนมันเฝ้าอะ มันหัน คอยหันมามองตลอดอะ ยังมีเพื่อนมา คุณเหรอ?
ไม่ใช่เขา
อ้าว ไอ้เพื่อน มึงไม่ ไอ้นี่ให้กูเหรอ?
เอ้ยไม่ใช่ดิ
โอ้โฮ แม่งถีบเครื่องด้วย
นี่มันตัวตัวตลาดเกาหลี
เออ นั่นแหละ มันหล่อ ๆ ไม่รู้ หนูคิดว่ามันตัวตลกแล้วใส่ไอ้นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผมแล้วเนี่ย
เป็นครั้งแรกที่มันไม่ เอ๊ย เป็นครั้งแรกที่เขาไม่เรียก Killer ว่าไอ้อ้วน
เพราะมันหลอกไงล่ะ
ใช่
มันไล่ใครอยู่วะนะ
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
กูหาเครื่องไม่จ้า
เช้ง เช้ง
เว้ย
แม่งว่าหาเครื่อง
เอ๊หนึ่งอัน
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะโดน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 
เพื่อนแม่งจะรักษามันก็ไม่รักษาให้วะ
โอ้ หาเครื่องไม่เจอจริงจังเลยแม่ง้
โอ มันต้องไม้วะ
เออ
ฆาตกรหน้าหล่อนะ
เครื่องอ่ะมันจะมีอยู่ชั้นบนอยู่อันนึง แล้วมันจะมีอยู่ กลางๆอยู่อันนึง
ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ใครอ่ะ
Valorant ครับ Valorant ครับ
ใครอ่ะ
พี่สแนปไง
อ๋อ เล่นเปล่าพี่สเนปขาดคนนึง
จำไม่ได้เหรอครับ
ไอ้แม่งเฝ้าเหรอ
วนวนไปวนมาเฉย
Valorant ครับ Valorant ครับ
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เอา Valorant อยู่เหรอ
ช่วยมาเลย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 
ขาดสี่คนครับเล่นกับพี่ลิ
อ๋อ
ขาดสามคนครับพอดีเลยไป
ช่วยช่วยเลยช่วยเลย
อ๋อ Valorant เล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นเลย
กูถามที่ หาเครื่องไม่เจอ
หาเครื่องไม่เจอจริงๆนะด่านเนี้ยโคตรจะ ยากหายากเลยแล้ววิ่งไปวิ่งมาก็ทางตัน
อืม
ระหว่างตรงไม่มีเกม Dead by ฮะ
<laughs>
ไม่เคยเล่นแต่มันเก็บยังไงอะ
ก็วิ่งอย่างเดียวนี่แหละวิ่ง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  วิ่งมาที่เดิมอีกแล้ว
โดนไล่อยู่นะ
เจแม่ง
เนาะ นี่ไงเจอแล้วเครื่องหนึ่งโห มาสุกอยู่ตรงนี้ เดินผ่านตั้งหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย ปั่นอยู่นะคุณคุณคุณเจดูช่วยดูดูดูไลออนแล้วนะ
นะ ผมยังหาเครื่องไม่เจอ
ปั่นอยู่สนุกปั่นอยู่ คุณเอาอยู่อยู่ใช่ปะ
โอ้ มันข้างแล้ว
โอ้
มันข้างแล้วนะ
โอ้
โอ้ยแตก <laughs> ไม่ใส่กันอีกเหรอ
ยัง
เยอะละ
ปั่นนี่เจอเครื่องปั่นเองเนี่ยโดนยกมาเห็นแล้วเห็นแล้วคุณเจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูเนี่ยถ้าสนุกปั่นอยู่คุณเจหาไม่เจอใช่ไหม
ผมผมผมปั่นอยู่กับอีกคนนึงผมปั่นอยู่กับอีกคนนึง
อ๋ออ๋ออ๋อ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งรอบๆอยู่นั่นมันไปหาใครไม่รู้ มาทางนี้ว่ะไปก่อนนะ มาทางนี้
เดี๋ยวเราคน โอเคซ่อมเสร็จหนึ่งเครื่องเดี๋ยวผมไปช่วย
อือฮะ
เพื่อนอีกคนนึงน่าเพื่อนอีกคนนึงน่าจะไปช่วยได้
อืม นี่สรุปคุณข้างบนนะ
อุ้ยผมจุกอยู่ ผมผมดึงให้อยู่
ผมโดนซ้ำชั่วเลย
อ่ะ ข้างบนคุณเจทำแล้วนี่
มัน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 ไม่ได้ตามผมมันไม่ได้ตามผม
มันซ้ำผมมันซ้ำผมมันแค้นผม
<laughs>
<laughs> ซ่อมซ่อมอีกเครื่องนึงอยู่
อ๋อ คุณอยู่ไหนอ่ะไม่เห็น แขนอยู่เหรอ
ใช่มันโดนมันแค้นผม อ้า
เอ้ามันมาทางเขาอ่ะ
อ้า
เรียบร้อย น่าจะไม่รอดเลย
มันแค้นผม
เห็นแล้ว
โอ
มันอยู่ปะมันอยู่นั่นปะ
้
มันเฝ้าคุณปะ
ใช่ครับเฝ้าเขา
ไม่เครื่องอยู่
แขนแขนเอ้ยรอดวะ
ไปโง่ หนีแล้ว
เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง
เสือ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 
คุณสนุกใกล้เสร็จยัง
ไม่วิ่งออกมาเมื่อกี้นี้มันไอ้นี่ไงไม่หาเครื่องไม่เจออะ
เหลือเหลือเหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องนึง
เหลือเครื่องนึงใช่
จูไปสี่เครื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
เออเป็นครั้งแรกแหละด่านเนี้ย
อืมปกติแม่งหาเครื่องไม่เจอ
ใช่
นั่นถ้าเป็นด่านอื่นน่าจะน่าจะเสร็จแล้วมั้งใช่ปะ
ใช่ ด่านนี้จริงๆมันเล็กนิดเดียวนะแต่ทำไมเราหาเครื่องไม่เจอไม่รู้อ่ะ
ด่านนี้ มันหลง
ชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่างนะ โอเคเรียบร้อย ไปเครื่องปั่นกัน
ผมได้กุญแจมาที่มือกุญแจเนี่ยเอาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้มันหาไว้ขุดรูไอ้ขุดหาหลุม
ไปไปเปิดตู้เอ้ยไปเปิดไอ้เปิดหลุมเออใช่ เอ๊ะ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 
บางที ไปประตูไม่ทันก็หาหลุมแทนไง กุญแจได้อีกเครื่องนึงอยู่ใช่ปะสนุกหาไม่เจอว่ะ
ผมหาอีกเครื่องนึงไม่เจอเหมือนกัน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เออ
เออ ใครโดนโอ้ยคนหนึ่งโดน
หาไม่เจอว่ะ เอานี่ไง เฮ้ยใครอ่ะคุณเหรอ
เอ้ยมันตามผมมันตามผมมันช่วยด้วย
ใช่ แตกซะ
แตกไหมอ่ะ
ไม่แตกไม่แตก
มันอยู่กับใครอ่ะ
น่าจะอยู่กับเพื่อน
เหมือนมันจะมา ไม่มาไม่มาไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มาถ้ามาแมว
เอาเสร็จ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 
เสร็จแน่เสร็จเสร็จเนี่ยคิดว่าเสร็จ โอ้ยแตก
อ้าวเรียบร้อย
มาแล้วมันมามันมามันมา
ไม่ไม่มาไม่มาไม่มา
มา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 มันมามันมาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
มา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 
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเองปั่นไปก่อน จะเหมือนมันจะมาทางสนุกอ่ะ
อย่าเป็นใหญ่จะต้องนิ่งว่ะ
มันมาหาเขาอ่ะ
อ่าฮะ
มันตามเขาอยู่อ่ะ
ไปตาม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 สนุกตามสนุกตามสนุก
ตามเขาอ่ะมันเอาเขาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมไปช่วยคนหนึ่งคุณสนุกจุกไป
อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วประตูเปิดหาเพื่อนไม่เจอมันตามเขาอยู่อ่ะ
เออ โอเคโอเคโอเค
โอเคผมเจอแล้วเฮ้ย
อ้ายอีพี อีพี อ้า <laughs> ผีงงกูจะเอาใครดีวะ
มาตัวมาตัวเลยนะจะเปิดเปิดก็เสร็จแล้ว
กำลังกำลังไปกำลังกำลังไปกำลังไปครับ เมื่อกี้ผมช่วยเพื่อนลงมาแล้ว แต่เพื่อนจะหนีรอดเปล่าไม่รู้นะ เรียบร้อยถ้าเราไม่รอด
เนี่ยเราประตูอยู่ไหนอะ
มาเปิดให้ทั้งสองฝั่งเลย นี่นี่คุณคุณข้างหลัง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 นี่ข้างหลังข้างหลัง
ประตูอยู่ไหนอะ
ได้ยินเสียงเสียงเขาวิ่งไหมคุณนี่นี่อย่างนี้
อ่าอ่าอ่าฮะ
ตามมาตามมา
แล้วก็ผีก็ตามเขาด้วย มันมาทางเขาแล้ว
นี่เขาให้ คุณเจมายังคุณเจได้ช่วยเพื่อนปะ
อ่ะฮะ
กำลังกำลังไปกำลังไปช่วยช่วยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ช่วยช่วยไม่ทันหรอก
แล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมช่วย
มันมามันมาผีมันกำลังมาเรามายืนรอตรงนี้เหรอให้ มันเฝ้าปะมันเฝ้าปะ
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เฝ้าแล้วใช่ปะ
เออเดี๋ยวดิ
มันเฝ้ามันเฝ้า
น่ะมันเฝ้าเพื่อนคุณ
อืมมันเฝ้ามันเฝ้า
เอากุญแจให้ให้ให้ไลออนไปดิ
ไม่ไม่ไอหลุมหายาก
เนาะ
ใช่ใช่
มันเฝ้าเพื่อนอ่ะ
มันมันเฝ้ามันเฝ้า เอาไงจะช่วยไหม
เรารอนี้แหละให้ไลออนไปลองไปดูคุณเจ
มันตาม
ไป
เราเราเราเหนียวไม่ทันอยู่แล้วไงมาคุณเจกลับมาช่วยเพื่อนได้แล้ว
จะรอดไปอีกเรื่องหนึ่ง อ้าวแล้วออนโดน
คุณ
รอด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 
รอดรอดมามามา แล้วเพื่อนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ช่วยแล้วใช่ไหมอ่ะ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
หาประตูไม่เจอแน่ๆเลยมาแล้วมาแล้วมา
นี่ไงนี่ไง
โอเคไปไป
แล้วไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
ไปไปไป
ไปไปเร็ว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 เฮ
<laughs> รอดหมดเล้ย
ยรอดสี่เว้ย
เอ้ยตอนนี้ยังแบกอ่ะฮัลโหล
รอดที่
เอ้ยเฮ้ยยังเชื่อหน่อย
ได้มาดี